พระคาถาเสกนะฉัพพัณณรังสี นะสุวัณโณนะมัสสิตวา โมกาโรมะนีโชตะกัง พุทกาโรสังฆะเมวะจะทากาโรสุริยังเอวะ ยะกาโรมุขะเมวะจะสะทะมะมัง มังมะทะสะ กรณียะเมตตังสัตตาเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา จิตตังจิตตังเคยะนารี จักกวัตติราชา มโนโจรังไมตรีจิตตัง พระคาถาบทนี้ชายลงพุ่งหรือจะลงใส่ฝ่ามือก็ได้ แล้วให้เอาพุ่งทาหน้าไปเป็นเมตตามหานิยมประเสริฐหนักเล